สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนอะไปรับของฟรีนะคะ ทั้งหมด หก ชิ้นค่ะ ให้ทุกคนนะคะเข้าแมปนี้ตามเรามาได้เลย เดี๋ยวเรานะคะจะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แต่เรานะคะทุกคนจะขอสอนไปทีละ สองสาม ชิ้นก่อนนะคะทุกคน คลิปมันนะคะมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะทุกคน มาเริ่มกันเลยค่ะ ของฟรีชิ้นแรกนะคะทุกคนจะเป็นกระเป๋านั่นเอง อันนี้เลยค่ะ เมื่อทุกคนเข้ามาที่แมปแล้วนะคะทุกคน ให้ทุกคนนะคะ เดินตามเรามาได้เลย ให้ทุกคนนะคะโหวตแมปอะไรก็ได้ค่ะ ทั้งหมด สี่ แมปค่ะทุกคน โหวตไปเรื่อยๆเลยนะ
By creating an imaginary picture.
เราขออนุญาตเร่งความเร็วนะคะทุกคน
That moves.
แล้วเมื่อโหวตเสร็จแล้วนะคะทุกคน ทุกคนก็ไปอีกอันนึงนะคะ แล้วก็โหวตแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน แล้วเมื่อเสร็จแล้วก็มาโหวตอีกอันนึง โหวตทั้งหมดสี่ครั้งค่ะ แล้วเมื่อทุกคนโหวตครบสี่ครั้งปุ๊บ ทุกคนก็จะสามารถรับของฟรีชิ้นนี้ไปได้เลย แล้วก็จะมีเหรียญตาขึ้นนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะทุกคนก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะทุกคนจะมาสอนของฟรีที่เหลืออีกนะคะทุกคน รอติดตามไว้ได้เลย